อยากวิ่งให้เร็ว เราต้องวิ่งให้ถูกหลัก วงสวิงแขนต้องกว้าง ความเร็วในการเหวี่ยง หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบต่อนาที ยกขาสูงให้ได้มุม หนึ่งร้อยสิบ องศา โน้มตัวลงไปข้างหน้า โน้มไปเยอะๆเลย แต่อย่าลืมเงยหน้ามองทางนะ มา เดี๋ยวผมวิ่งให้ดู เห็นไหมครับ เทคนิคผมวิ่งเร็วจนคนอื่นตามไม่ทัน
กระเป๋าฉันคืนมา ดีนะที่ผ่าเข่ามาแล้วเลยวิ่งตามทัน หลังจากผ่าตัดเข่ามาแล้ว สองถึงหก เดือน ผู้ป่วยจะเริ่มคุ้นชินกับข้อเข่าเทียม และสามารถงอเข่าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เลยกลับมาออกกำลังกายได้อีกครั้ง
ไหนโชว์งอเข่าให้ดูหน่อย
อ้าว ต้องโชว์งอเข่าด้วยเหรอ
ไม่โชว์แล้วจะเชื่อได้ไง
อ่ะก็ได้ เอานิ่งทำไมเล่า ทำสิ
ถึงเปลี่ยนข้อเข่าใหม่ ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้